สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม แล้วก็เข้ามารับชมใน YouTube ช่องของอ๊อฟ บุญมงคลนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ วันนี้จะเป็น หางเปล่าละอยู่เส้นมอเตอร์เวย์นะครับ มุ่งหน้ารามอินทรากลับบ้านเราครับ ผมไปลงของเสร็จแล้วเมื่อเช้า วันนี้โรงงานโรงเบียร์หยุดไม่ได้ขึ้นของต่อก็เลยกลับเข้าไปจอดที่อู่ที่บ้าน วันนี้นะครับจะมาบอกวิธีการ ใช้ cruise control ของเจ้า Volvo FH 440 คันนี้นะครับ บางคนก็รู้แต่ว่ามันสามารถขับแบบออโต้ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง คือตอนเนี้ย ผมเหยียบคันเร่งอยู่นี่ผมกำลังยาวเท้าออกแล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำการปรับนะครับ ตอนนี้ผมก็ เมื่อกี้ออกมารถเปล่าก็เลยทำการ set trip computer นะครับ set น้ำมัน ตอนนี้น้ำมันในถังอยู่ที่146 ลิตรนะครับ วิ่งได้อยู่ประมาณ 598 กิโล ตอนนี้ได้อยู่ระยะทางอยู่ที่ 4.7 กิโลเมตรนะครับ rate น้ำมันอยู่ที่ 4.7 นี่ผมขับอยู่ที่ความเร็ว 50 เพราะกำลังจะถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนได้ชมนะครับ อันนี้ฝั่งซ้าย นะครับ ตรง multi พวงมาลัยนะครับการ control พวงมาลัย ฝั่งซ้ายฝั่งนี้ครับ จะเป็นโหมด ของการควบคุม ความเร็วหรือเรียกว่า cruise control โดยใช้ปุ่มกดนะครับ มาดูที่หน้าจออันนี้ก่อน หน้าจอมันจะสั่นๆหน่อยเพราะ <laughs> มือโดนพวงมาลัย หน้าจอนะครับ ตรงกลางจะเห็นนะฮะ ตอนนี้ผมขับอยู่ที่ 50 ตรงกลางจะเป็น A แล้วก็เกียร์ 11 แล้วก็ E E คือ Eco นะครับ โหมดประหยัด 11 ก็คือตอนนี้อยู่ที่เกียร์ 11 เพราะความเร็วอยู่ที่ 50 นะครับ A คือออโต้ ตอนนี้ผมใช้เกียร์ ออโต้ อยู่นะฮะ เห็นขีดนะฮะ ขีดจะมาตรงตัว A เป็น A เป็นออโต้อยู่นะครับ นี่ยังขับเรื่อยๆ ไม่กำลังจะใช้ให้ดูนะครับ ก็เลยไม่ได้ขับไว อันนี้การใช้ cruise control หรือการ ขับโดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งโดยให้รถไปเองนะฮะ และการบวกลบเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วที่นิ้วมือ ที่นิ้วเดียวเลยนะครับ ที่นิ้วเรานิ้วเดียวเลยนะครับ ผมก็จะกดเข้าไปที่ปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับ กดปึ้ง ลงไปหนึ่งครั้ง แล้วกดตัว C นะครับ C C ที่อยู่ด้านบนตรงนิ้วโป้งนะฮะตรงนี้นะครับ กดไป C C หน้าจอก็จะขึ้นละ ตอนนี้ความเร็วผมอยู่ที่ 57 นะครับ 57นะครับตอนนี้ความเร็วรถอยู่ที่ประมาณ57ถ้าเกิดเราจะล็อก อันดับแรกเลยเรากดมาที่ตัว C ก่อน นะครับ กดตัว C 2ตัวก่อน C C กดลงไป1ครั้งปุ๊บ ก็จะขึ้นมาที่หน้าจอเรานะครับว่าตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่57ถ้าเราต้องการจะให้มันขับเองตอนนี้ผมยกขอโทษนะครับตอนนี้ผมยกเท้าออกมาละ ผมยกขาจากคันเร่งละ ความเร็วก็จะตกมาอยู่ที่50ค่อยๆตกมาเรื่อย เราจะทำการให้มันขับเองนะครับเร่งควบคุมความเร็วเองนะครับโดยใช้นิ้วอย่างเดียวนะครับ ผมก็จะกดไปที่ปุ่มตรงกลาง1ครั้ง เห็นไหมฮะผมกดไปแล้วนะครับตอนนี้เขาเชนเกียร์มาอยู่ที่เกียร์10นะครับ พอถึงรอบปุ๊บเขาก็เปลี่ยนเขากำลังจะไต่ระดับความเร็วขึ้นไป ตอนนี้ตอนที่ผมกดปุ่ม ขอโทษนะครับตอนที่ผมกดปุ่มตรงกลางเนี่ยความเร็วเนี่ยผมไม่ได้เหยียบคันเร่งไว้ความเร็วมันเลยตกมาอยู่ที่46นะครับ ตอนนี้ ความเร็วตอนนี้ผมล็อกไว้ละขาขวาเนี่ย ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะแต่มันล็อกไว้ละล็อกที่46เราต้องการเพิ่มความเร็วทำไงนะครับ ก็เห็นปลายนิ้วโป้งไหมฮะ นิ้วโป้งผม นะครับ แล้วก็ดู ไปที่หน้าจอด้วยผมจะเคลียร์ นี่เป็น47 48 49ดูที่นิ้วโป้งซ้ายนะฮะแล้วดูที่หน้าจอแล้วฟังที่ผมพูดก็จะเห็นว่าความเร็วมันขึ้นมาที่49แล้ว นี่ผมจะเร่งไปถึง55แล้วกัน50นี่เท้าอยู่นี่นะครับ51 52 53 4วันนี้ความเร็วผมอยู่ที่55แล้ว ก็รถคันนี้มันเป็น รถเป็นอัตราทดเฟืองท้ายเนี่ยอยู่ที่ 3.4 เพราะเป็นรถมือ2 Linfox นะครับ Linfox เนี่ยเขาเลยเปลี่ยนอัตราทดเฟืองท้ายอยู่ที่ 3.4 นะครับ 3.4 เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่ว่ารถ Linfox เนี่ยเขาใช้ความเร็วที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในการขนส่งสินค้าหรือเดินทางของเขาทุกครั้งรถคันนี้ จึงนะครับจึงเปลี่ยนเกียร์ 12 ที่ความเร็วประมาณ 55 นะฮะ 55 นี่เป็นเฟืองช้ามันจึงเปลี่ยนความเร็วเกียร์ 12 ที่ 55 นะครับ บางคนจึงแปลกใจว่าทำไมเกียร์ 12 ถึงขึ้นที่ความเร็ว 55 คันนี้เป็นรถมือ2 Linfox นะฮะ แล้ว Linfox ทั้งหมดของ Linfox เนี่ยเขาทำการเปลี่ยนอัตราทดเฟืองท้ายของ Volvo เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ที่ผมไม่แน่ใจอันนี้ใช้คำว่าไม่แน่ใจนะครับ จะมี 3.1 นะครับมี 2.9 มี 3.1 แล้วมี 3.4 คันนี้เป็นอัตราทดอยู่ที่ 3.4 นะครับ ความเร็วในเกียร์ 2 มาเลยทำให้รถคันนี้ ใช้ได้ 12 เกียร์ในความเร็วที่ 55-60 เพราะว่าถ้าอะไรถ้าเป็นรถเฟืองเร็ว ในอัตราทด 3.1 นะครับรถจะเปลี่ยนเกียร์ 12 ในความเร็วที่ 75-80 นะครับ นี่ผมก็จะมาต่อ นะครับในการบวกลบ อันนี้ผมก็จะบวกขึ้นไปดูที่นิ้วโป้งซ้ายนะฮะนี่ผมใช้ความเร็วนี้อยู่เลนนี้ไม่ได้เกะกะใครหรือว่าไปรบกวนใครอยู่เลนซ้ายนะครับเราก็ไปด้วยความระมัดระวังของเรา ผมก็จะบวกนิ้วขึ้นมาผมจะไปถึง60นะฮะใช้การกระดิกนิ้วผมไม่ได้แตะคันเร่งนะผมนั่งขัดสมาธิแล้วตอนนี้ ผมนั่งขัดสมาธิเลย ผมก็จะแตะความเร็วที่60นะครับ นิ้วเขี่ยไปเขี่ยขึ้นอย่างเดียวต้องการจะเพิ่มความเร็วเขี่ยขึ้นนะครับ57 58 59 60ตอนนี้ความเร็วผมอยู่ที่60นะครับ ความเร็วผมอยู่ที่60ถ้าสมมุติข้างหน้า นะครับมี การเบรกหรือมีสิ่งใดอันใดหนึ่งที่เราจะต้องลดความเร็วนะครับทำได้2อย่างนะครับแตะเบรก1ครั้งนะครับ แตะเบรก1ครั้ง รถคันนี้ จะตกมาทันทีนะครับจะปลดระบบ cruise control จะปลดระบบล็อกความเร็วทันทีนะครับแล้วเราก็เร่งคันเร่งขึ้นไปได้เหมือนเดิม แต่ถ้าคุณอยากกลับมาใช้เหมือนเดิม คุณกดไปที่ปุ่มกลางนะฮะ ผมกดไปที่ปุ่มกลางนะครับรถคันนี้ล็อกความเร็วที่60ผมก็นั่งขัดสมาธิเหมือนเดิม จะขับไป ตอนนี้อัตราสิ้นเปลืองนะครับ ถ้ารถ ที่เป็นรถเปล่านะครับดู rate น้ำมันนะฮะวิ่งได้ถึง 4.9 หรือ 5.2 5.1 แต่ถามว่าคุณขับได้ไหมอ่ะ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทาง300 โล500 กิโลหรือ800 กิโลนะครับแต่รถเขาทำมาให้มัน save ได้ถึงขนาดนี้นะ ผมว่าก็ถ้าเกิดเราทำได้เราก็ save น้ำมันของเราได้นะครับน้ำมันแพงด้วยแล้วตอนนี้ อีกวิธีหนึ่งในการออกจาก การควบคุมความเร็วด้วย cruise control นะครับ ผมจะเปลี่ยนมือจับกล้องก่อน มือนะฮะฝั่งนี้นะครับมือขวา แล้วก็ไปที่ก้านปัดนะครับตัวช็อปไอเสียของเราตัวบนก้านเนี่ยจะมี2ก้านนะครับมีก้านที่1นี่ อันนี้คือก้านปัดน้ำฝนตัวล่างนะครับ ส่วนก้านที่2ก็จะเป็นก้านดึงออกมาที่เรารู้อยู่ว่าเป็นการเบรกหางเป็นก้านเบรกหางหรือ เบรกไอเสียช็อปไอเสียนะครับผมต้องการลดความเร็วนะฮะมือซ้ายนะครับผมต้องการลดความเร็วทำไง ข้างหน้ามีเหตุอันควรจะต้องลดความเร็วผมก็ดูที่จอด้วยฮะผมก็จะกระดกตอนนี้ขึ้นมา1ครั้ง กระดก1ครั้ง อันนี้รถก็ความเร็วก็ลงมาอยู่ที่55นะครับ เป็นการปลดล็อก cruise control อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เราต้องการกลับไปที่ความเร็วเดิมเราก็กด อันนี้ เราจะกลับไปที่ความเร็วเดิมไม่ได้เพราะว่ารอบความเร็วเราอ่ะมันตกมาอยู่ที่50มันก็จะล็อกอยู่ในตำแหน่งที่ความเร็วที่มันตกมานะครับรอบที่มันตกมาตอนนี้อยู่ที่50ในเกียร์12นะครับ แล้วต้องการจะยกเลิกล่ะ ยกเลิกการใช้ cruise control ทำไงนะครับ ก็ เคลียร์ครับกด0ครับ นะฮะ กดเลข0ตรงนี้ บางคนนะครับ กดเลข0ไปตอนนี้กด0ไปแล้ว ไม่ได้ใช้ cruise control แล้ว นะครับ นี่ผมไม่ได้ใช้ cruise control แล้วนะ แล้วก็กด เคลียร์หน้าจอครับ นะครับกดเคลียร์หน้าจอ ออกไป นี่ผมไม่ได้ใช้ cruise control ละ นี่กำลังกดอยู่ อันนี้กลับไปที่ cruise นะครับ อันนี้กำลังกดศูนย์เพื่อเคลียร์ไม่ใช้ cruise นะครับอันนี้ออกไปละ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ cruise control ละนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการบอกวิธีการใช้ cruise control นะครับคือบางคน ซื้อเถ้าแก่ซื้อรถมาให้แล้วก็ไม่รู้ว่าใช้ยังไงหรือก็ใช้อะไรยังไงบ้างนะครับผมก็เลยเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ขับ Volvo FH 440 หรือว่าคนที่อยากพออยากจะเรียนรู้นะครับ คือเราไม่รู้เราต้องศึกษาอย่างบางคนเหมือนกัน เบรกเนี่ยเบรกหางเบรกมีไหม Volvo FH 440 นะครับตัวนี้นะครับเบรกหางก็มี นะครับวิธีเบรกหาง คืออะไรอันนี้คลิปนี้จะยาวหน่อย วิธีเบรกหางนะฮะอยู่ที่ก้านปัดตัวแรกเหมือนกันตัวนี้ วิธีเบรกหางนะฮะ ผมจะเปิดกระจกให้ฟัง วิธีเบรกหางนะครับ เสียงนอกดัง เราผมจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยเบรกเท้าผมจะเบรกหางเพราะว่าอะไร พระเบรกล้อพ่วงเนี่ยไอหางเนี่ยมันไม่กี่บาทหรอกพระเบรกฮีโน่ทั่วไปเนี่ยแต่พระเบรกจานเบรกเบรกดิสเนี่ยผมว่ามันน่าจะแพงอะพระเบรกที่เป็น disc caliper เนี่ย ผมก็เลยเวลาวิ่งรถเนี่ยผมก็จะเบรกหางเป็นหลักแล้วก็ใช้การ change เกียร์ที่มือเอานะครับเบรกหางเบรกไงนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนี่นะผมดึงกันนะเนี่ยรถเริ่มหยุดแล้ว นี่ผมกำลังจะเร่งก่อนผมจะเร่งให้ดู นะครับผมไม่ได้ใช้เท้าเบรกนะ ผมจะใช้มือข้างขวานะครับ ดันก้านปัดตัวที่เป็นช็อคไอเสียเข้ามาหาตัวเราดันเยอะเท่าไหร่ก็เบรกล้อตายเลยดันมันเป็นระดับ มือเราครับ มีใช้มือเราเป็นคนกำหนดนะครับ เนี่ยผมจะค่อยๆดูที่หน้าปัดด้วยนะฮะ ผมจะค่อยๆเบรกนะครับแต่ตอนนี้รอข้างหลังข้างหลังเคลียร์ละ เราก็ไม่ค่อยมีรถ วันนี้วัน มาฆบูชาด้วย เดือนกุมภา16 กุมภาวันหวยออกซะด้วยวันนี้นะครับอ่ะมาดูต่อผมจะเบรกหางผมเบรกไง นะครับดูความเร็วนะครับผมจะกระดกมือขวาเข้ามาหาตัวหนึ่งครั้ง เนี่ยกระดกนะครับ ได้ยินเสียงเบรกไหมครับ นี่ผมก็จะกระดกอีก นี่เบรกล่วงลงมาเลย เบรกหางเดียวแล้วเราก็ใช้ change เกียร์กด ที่นิ้วเรา change เกียร์ช่วยด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเบรกหาง นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็ พอจะมีความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ถ้ายังไงฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ กับเจ้า Volvo FF 440 คันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกวิธีการ ปรับ ทริปคอมพิวเตอร์การ setting นะครับ หน้าจอนะครับ หรือว่า แผงประตู แผงกระจกมีปุ่มอะไรมั่งนะครับ อันนี้เขามีปุ่มไล่ฝ้าให้ด้วยนะฮะกระจกบานบนเนี่ยบางคนไม่รู้ว่า ปุ่มบนสุดซ้ายกับขวาเนี่ยคือปุ่มอะไรนะครับ เป็นปุ่มไล่ฝ้านะครับ ตอนที่ฝนตกไม่ให้ฝนเกาะนะครับ จะให้เรามองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ปุ่มบน ซ้ายสุดฝั่งก็เป็นกระจกฝั่งซ้าย ขวาก็เป็นกระจกฝั่งขวานะครับ เป็นกระจกไล่ฝ้านะครับ ไล่ฝ้าเหมือนทำความร้อนให้กระจกเราให้น้ำไม่เกาะนะครับ เราจะได้มองเห็นทัศนียภาพในการขับขี่มากขึ้น ถ้ายังไงผมรบกวนกด ไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ ความรู้ในคลิปนี้นะครับสำหรับการตั้ง cruise control และการเบรกหางของเจ้า Volvo FH 440 นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ